สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix ส่องโมเมนต์นะครับทุกคนคลิปนี้เป็นการมาส่องโมเมนต์ของเก่งน้ำปิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามิกจะเข้ามาดูแท็กนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2026 เลยนะครับทุกคนเรามาประเดิมกันด้วยเก่งน้ำปิงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นการย้อนกลับไปส่องโมเมนต์ในช่วงปี 2025 นะครับทุกคนนั่นก็คือเก่งน้ำปิงนะครับ X ICONSIAM นะครับซึ่งเป็นการที่ทั้งสองคนเขาไปร่วมงานเขาดาวที่ ICONSIAM มิเห็นในโซเชียลผ่านๆแล้วแบบว่า น่าดูน่ามาส่องมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาส่องไปพร้อมกันดีกว่านะครับผมกับแฮชแท็กตรงนี้เลยนะครับกับแฮชแท็กนี้เลยเก่งน้ำปิง X ICONSIAM นะครับมาเริ่มกันเลยฮะทุกคนขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของ Account นะครับที่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศมาให้เราชาวหน้าจอได้ดูกันนะครับผม มาหาทุกคนเริ่มเลยดีกว่า เอ๊ะ โอ้โหโอ้นี่ อันนี้เป็นคลิปเปิดตัวใช่ปะมิกเห็นผ่านๆแล้วแบบว่ามิกอดใจไว้ทุกคนมิกจะยังไม่ดูมิกจะรอมาดูพร้อมกับทุกคนนะตอนที่ทำคลิปนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าซีนเปิดตัว โคตรจะโห้งอ่ะ โอ้โหขนลุก ขนลุกเลย โอ้โห โคตรจะเลยเดี๋ยวนั้นแล้วเขาจะออกมายังไงนะ นี่ขนาดแค่ซีนเปิดตัวเลยเนี่ย โคตรแบบเล่นใหญ่มาก ICONSIAM โอ้ โอ้โห โคตรจะโอ้โหแล้วแบบ mood ให้มากอะ แดนเซอร์เป็นสีขาวเขาสองคนมาใน costume เอ้ยแดนเซอร์เป็นสีดำเขาสองคนมาใน costume สีขาว Namping สวยอะไรขนาดนั้นนะ แล้ว Namping สวยอะไรขนาดนั้นนะ เอ๊ะสวยเกินโอ้โห พี่เก่งก็คือหล่อเข้มมาก ซีนเปิดตัวคือทำถึงมาก I love อันนี้เพลงอะไรอะทุกคน ฉันรักเธอ มีอันนี้ด้วยแฮะ คอนสยามเก่งน้ำปิง react ต่างชาติ โอ้โห สวยมาก Iconic ICONSIAM โอ้อันนี้อัพลงเองเลยอะ Rock You สุดๆเลยค่ะจริงๆ โอ้ เพลงของ จันเจ้า เพลงจันเจ้าปะโอ้โห คุณเก่ง วู้ วู้สุดยอด โอ้ นี่ไงเพลงจันเจ้าจริงๆเลยพาในฉากสุดท้าย หัวใจของเธออ่อนแรงนะ <laughs> ฝากบอกเธอ ดูถึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ อาย <laughs> เรามีต้องลองกบลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้ วีนี่ไงเพลงนี้ ฉัน เราสิผ่านและพ้น Namping ได้ร้องด้วยเปล่า เราสิผ่านพ้นไป อ๋อ อันนี้เก่งโซโล่เดี่ยวปะเนี่ย โอ้โห ลาลับ อับแสงดาวใจเจ้า โอ้โห ถอดอันนี้เลย สุดยอดร้องสด แต่เพลงนี้เพราะมากเลยนะ นี่รอดูเลยว่าคอนเสิร์ตเขมจิรา น่าจะต้องแบบยิ่งใหญ่เวอร์วังมากๆเลย ยิ่งเพลงนี้เป็นเพลงหลัก ต้องทำถึงแน่ๆเลยอ่ะ ก็พอ ยังมีฉัน ทุกคนดูไปด้วยกันนะ <laughs> คือมิกยังไม่ได้ดูอ่ะมิกเลยแบบว่าอยากมาส่องไปพร้อมกับทุกคนอ่ะ ใครมีโอกาสได้ไปหน้างานบ้างนะครับไหน แชร์โมเมนต์กันได้นะครับผมคนเยอะมากอ่ะไปตั้งแต่กี่โมงเนี่ย คนที่ได้ไปอยู่หน้าเวทีนี้ไปกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย และพ้น ห่างบ่หายนี้ บ่หน่ายนี้ เพราะครูแห่งเมืองอุบล ไรก็ยังมีฉัน แบบนั้น ที่ยังมีฉัน คือกราฟิกเลิศมากอะ เวทีก็คือ stage คือใหญ่กว้างมากแล้วกราฟิกก็คือส่งมาก กราฟิกส่งนักแสดง ส่งศิลปินเพลงก็ส่ง รวมๆแล้วคือหล่อหล่อมาก โอ้โหคุณพระโอ้โหคุณพระ เหมือนสวรรค์ลงมาเอ้ยเหมือนเทวดาลงมาร้องเพลงอะ เทวดาลงมาจากสวรรค์เพื่อมาร้องเพลง ส่งท้ายปีเก่า ว้าว อ๋อแล้วก็ต่อด้วยจันเจ้า โอ้โหเขาร้องกี่เพลงเนี่ย ไป I say goodbye <laughs> อย่าว่ามีอีกนะทุกคน แรงล้านี่ไง เลือกเพลงได้ถูกต้องมาก นอนหลับฝันในมองพระจันทร์ดูดื่มความสัมพันธ์ที่เฝ้ากระทบเธอ I say good I say goodbye โอ้ บอกแล้วว่าสวยมาก Namping ดูดิ โอ้โห เป็น backstage โอ้โห ผิวกับชุดอะไรขาวกว่ากัน คำตอบคือผิว เนี่ย จังหวะโบกมือของ Namping มันให้ feel เหมือนไอ้นี่มากอะทุกคน Queen Queen and King โอ้โห น่ารักมาก อือหือ โอ้โห สดใส You do on โอ้ยเพลงประกอบที่ถูกต้อง เพลงประกอบที่ถูกต้อง อาราธนาบูชาหนอแก้วโอ้โหแล้วร้อง เป็นเพลงประกอบที่ถูกต้องมาก เอ โอ้โห เยอะมาก คนเยอะมาก โอ้โห โอ้โหเนี่ย ใครได้ยินตรงนี้คือใกล้มากอะ ท่านผู้ว่าและภริยาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โอ้โหเดี๋ยวนะตอนแรกมีนึกว่าภาพนิ่ง โอ้โห เอ๊ะทุกคนจังหวะที่ค่อยๆลืมตาขึ้นมาตอนแรกมีนึกว่าภาพนิ่งอ่ะ เอาไม่ใช่ภาพนิ่งอ่ะ เป็นวิดีโอ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ย โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่นะ ดูจังหวะช็อตที่เก่งลืมตาขึ้นมา โอ้โห ค่อยๆลืมแล้วแบบ เอ้า เป็นวิดีโอเหรอ เอ๊ะ อันนี้เพลงอะไรอ่ะ โอ้แต่ช็อตเปิดมันช็อตค่อยๆลืมตาขึ้นมาโห อันนี้ให้ชอบมาก เข้าใจ Namping ทุกอย่าง เป็น To the Moon ที่ Friends เพลง To the Moon เหรอ ฟังฮะ โห เขาร้องกี่เพลงเนี่ยคุณเก่ง ทั้งเพลงเศร้าทั้งเพลงมัน ฉันไม่กลัวอะไร โอ้โห คุณพระ คุณพระ คุณพระหล่อมาก อื้อหือ แล้วร้องดีมากเลยนะเขาเนี่ย โบยบินไป โอ้โห มูดดีมาก อ๋อ อ๋อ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  ฉันไม่ขออะไร อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ มุมข้างคือที่สุด โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ตบมือสิครับ สุดยอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
ก็
พี่เก่งหล่อมาก
มูนเป็นวันที่ The Moon สวยมากเลยฮะ
เป็นวันที่ The Moon สวยมากเลยฮะ
วันนี้ได้ดู พระจันทร์ใต้ท้องฟ้าเดียวกับทุกคนครับผมก็
คำพูดคำจาเขาแบบ
โรแมนติกมากเลย
เนี่ยโรแมนติกมาก
ก็ถ้าดีก็ ใต้ท้องฟ้าก็ต้องมีปุ่มด้วยก็เปิดตัวปุ่มครับ
อืม เอ๋ โอ้ยคิดดีไม่ได้เลยอยากตี อือหือ อือหืออื้อหือ จริตจะกล้าหน้าตีมาก เอ๋
วันนี้นะครับก็อยู่ในงาน
มัคคนายก Namping
ของ ICONSIAM นะครับ
อ๋ออันนี้เป็นการแบบ sound check เหรอ
พี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับตอนนี้เรากำลัง
เดี๋ยวนะขอฟังใหม่แต่ต้นนะ
วันนี้นะครับก็อยู่ในงานประจำปีของ ICONSIAM นะครับ สำหรับประชาชน
พี่เก่งก็ต้องเอามือจับไว้อะว่าหยุดหยุดได้แล้ว
พี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับตอนนี้เรากำลังโชว์ของคุณเก่งคุณ Namping นะครับ
<laughs> น่ารักอะ
ครับ ต่อนะ วันนี้นะครับก็อยู่ใน
แก้วน้ำน่ารักมาก ออนไลน์หล่อ มุมไหนก็หล่อ ดูดื่มความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye <laughs> Say goodbye <laughs> โอ้โห Namping on stage พี่เก่งซูซัน อะไรนะเนี่ยอ่านว่าอะไรอ่ะ พี่เก่งอยู่บน stage เอ้ย Namping อยู่บน stage แต่ว่าพี่เก่งในอยู่ข้างล่างฮะมองดูน้อง จะตี 2แล้วมานอนอึ้งความฝัน Namping อยู่อย่างนั้นอ่ะ เนี่ย สวย สวยทั้งสวยทั้งหน้าก็สวยจริตก็ดี โอ้โห แล้วเพลงประกอบไปหันไปสรรหามาจากไหนเนี่ย โอ้โหจริตจับจริตเขินอาย เออจริตจับผม เล็งเป้าหมายล็อกเป้า เอ๋ เออแล้ว Namping ตกใจจริง Namping ตกใจจริง เป้า จู จูจ้ำ <laughs> น่ารักอ่ะ อันนี้คือ เอ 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 อุ้ย พี่เก่งเขาพี่เก่งเขา แล้วความเขิน Namping คือน่ารักมาก อย่ามาอย่ามา ตำรวจลง หูซ้อมตากแดดเวอร์ โอ้คือเขาต้องมา sound check อะ ตำรวจ <laughs> พี่เก่ง ตำรวจห้ามก่อนตำรวจห้ามก่อน <laughs> แล้วพี่เก่งเข้ามาตอนไหนอะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว อ๋อเขาสงสัยว่า แฟนคลับกรีดอะไรก็เลยออกมาดูด้วย ก็เขากรีด Namping ไง <laughs> เอ็นดูอ่ะ นี่ไงขอดูมุมนี้อีก โอ้ยเพิ่งเห็นจะ ร้ายมากแต่ชอบ <laughs> เอาอีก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  อุ้ยเขามีรวมพลด้วยเหรอ เพราะเรามีกันอยู่สองคนแล้วเราผ่านอะไรกันมามาก อุ้ยเขามีรวมพลด้วยดีอ่ะ ไปปิดดวงจันทร์ อุ้ยโอ้โห เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ดีของทั้งสองคนนะ เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
อุ้ยเขาทำได้
ไม่ฮาริเต้นท่าคิดดีไม่ได้เลย
ทำได้นะนี่ ก็งอขาไปขวา
<laughs> ทำไม ทำไมทำไมคุณฮาริทำแล้วมันไปทั้งตัวอย่างนั้น อ๋อนี่ไงตอนซ้อม QC เดินตรวจงานแล้วบอกไม่ผ่าน นะ <laughs> เก่ง <laughs> น่ารักมาก โอ้โห ยูโบ เอ้ย โอ้ คุณเก่งคุณใช้หน้าที่ในทางที่มิชอบอีกแล้ว แต่ก็ดีแล้วฮะทำไปเถอะ อ่าอ๋อ อ๋อ นี่ คือต้องจับต้องบายต้องซูนให้ได้ว่างั้น นะ ท่านนายกเขาห่วงภริยาเขาอะ นี่ อยากจะกลืนกินเธอไปทั้งตัว That's body โอเค โอ้มาแล้วแฟนคลับตั้งแถวรอเต็ม BTS ไปเลย ในห้างก็ไม่มีที่ยืนแล้ว โอ้โห แบบ ออร่าพุ่งออกมาเลยอ่ะ แต่ทุกคนดูเป็นระเบียบมากโคตรชอบอะ ทำถึงมากคนเยอะมากเยอะมาก คนเยอะมากโอ้โห โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเก่งน้ำปิง X ICONSIAM เมื่อตอนวันเขาดาวที่ผ่านมานะครับทุกคนเยี่ยมมิกได้มาส่องแล้วดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกมิกพยายามอดไว้พยายามไม่ดูเพื่อจะมาดูวันนี้เพื่อจะมาทำคลิปนี้นะครับทุกคน เต็มอิ่มและชื่นใจ ไว้เรารอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับว่าเขาจะมีงานอะไรที่แบบว่าน่าสนแบบว่าเดี๋ยวเรามารอติดตามกันงานต่อๆไปนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเข้ามาส่องเข้ามาเติมโมเมนต์ไปพร้อมกับมิกนะครับแบบน่ารักมากเนาะเก่งน้ำปิงส่องที่ไรก็ชื่นใจทุกครั้งเลยนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปแล้วนะครับบ๊ายบาย